ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น วันที่ 8 ธันวาคม 2564 เพราะมีแม่และพ่อเราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น เรากำลังร่วมกันศึกษาในอนุบุพพิกถาที่พระองค์นั้นทรงแสดงสำหรับคฤหัสถ์เพื่อให้ขัดเกลากิเลสที่หยาบอยู่ ก่อนที่จะเข้าสู่การฟังพระสัทธรรมที่เป็นไปในอริยสัจสี่ค่ะ การศึกษาในขณะนี้จริงๆแล้วเป็นเรื่องของสักขกถา เป็นไปในเทวภูมิค่ะ แต่เนื่องจากว่าได้ศึกษาแล้วในเรื่องของภูมิ ก็เลยขอแสดงในเรื่องของ31ภูมิและคติ5 1. เทวคติ ชั้นจาตุมหาราชิกา มหาราชทั้งสี่ประทับบนตอนกลางเขาสิเนรุ ทิศละองค์ สูงระดับยอดเขายุคันธร ห่างจากที่มนุษย์อยู่ 42,000 โยชน์ มีสามพวกคือ ภูมิมัทธะอยู่ตามภูเขาแม่น้ำมหาสมุทร ใต้ดิน บ้าน เจดีย์ ศาลา และซุ้มประตู เป็นต้น รุกขถะ อยู่บนต้นไม้ บ้างก็มีวิมาน บ้างก็ไม่มี อากาสัตถะ มีวิมานซึ่งจะลอยเวียนไปรอบเขาสิเนรุ ชั้นดาวติงสะ อยู่บนยอดเขาสิเนรุ และบนวิมานในอากาศ ห่างจากชั้นจาตุม 42,000 โยชน์ และเทวดาชั้นต่อๆไป ก็จะห่างออกจากกันด้วยระยะทางเช่นนี้ และอาศัยบนวิมานในอากาศโดยประเภทเดียว มีความประณีตงดงามขึ้นเป็นลำดับไป ส่วนพรหมโลก ชั้นแรกสุดคือปฐมฌานภูมิ อยู่ห่างจากชั้นปรนิมมิตสวัตตี 5,508,000 โยชน์ และพรหมระดับที่สูงขึ้นไป แต่ละชั้นก็จะอยู่ห่างเป็นระยะทางเช่นเดียวกัน รวมทั้งสุทธาวาสภูมิ5และอรูปภูมิ4ของมนุษย์สักคติ ตั้งอยู่ในสี่ทิศของเขาสิเนรุ ทิศเหนือเป็นอุตรกุรุทวีป ทิศใต้ชมพูทวีป คือโลก ทิศตะวันออกเป็นบุพภวิเทหทวีป ทิศตะวันตกเป็นอัปปราโคยานทวีป 3. เปตคติ อสุรภูมิมี 1. เทวะ ในวงเล็บเวปจิตติ สุภรี ราหุ ปาหาระ สัมภรตี อยู่ใต้ภูเขาสิเนรุ วินิปาติกะ อยู่ในมนุษย์โลก ป่า เขา ต้นไม้ สาร บริวารของภูมิมัทธเทวดา 2. เปติ ในวงเล็บกาลกันจิกเปรต เวมานิกเปรต อาวุธิกเปรต 3. นิรยะ อยู่ในโลกันตริกนรก อยู่ระหว่างกลางเขตเชื่อมต่อของสามจักรวาล เปติวิสยภูมิ วงเล็บ ปรัตถตูปชีวิกะ คุปปีปาสิกะ นิชฌามตันหิกะ กาลกันจิกะ อยู่ทั่วไปตามป่าภูเขา เหว เกาะ ทะเล มหาสมุทร ป่าช้า เป็นต้น ในสามคตินี้ มีในเทวคติ ซึ่งแน่นอนว่านั้นก็เกิดจากการเจริญกุศล ในเทวดานั้นเป็นไปในบุญญากิริยาวัตถุ10ที่ยังไม่ถึงฌานกุศล แต่ในพรหมโลกนั้นเกิดจากการเจริญฌาน ซึ่งแน่นอนต้องได้ตั้งแต่ปฐมฌานเป็นต้นไปค่ะ ไปจนถึงอรูปฌานจึงเป็นรูปพรหมและอรูปพรหมค่ะ ส่วนในสุทธาวาสภูมินั้นเป็นภูมิของพระอนาคามีและพระอรหันต์ที่ได้อภิญญาห้า ในมนุษยภูมินั้นเป็นภูมิของการเจริญที่เป็นไปในกุศลกรรมบทที่เป็นไปในทานมีศีลรองรับหรือศีลและวิปัสสนาที่ยังไม่ถึงระดับแทงตลอดในอริยสัจสี่ค่ะ ทวีปที่พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จะต้องมาตรัสรู้คือชมพูทวีปเพราะเหตุว่ามนุษย์ในชมพูทวีปนั้นเป็นผู้กล้าหาญเมื่อทำดีก็ดีถึงที่สุดได้คือเป็นได้ถึงความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระสาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารวมทั้งข้อที่สำคัญอีกข้อหนึ่งก็คือข้อที่สองมีสติตั้งมั่นไม่ว่าจะมีสุขหรือทุกข์ก็เป็นเหตุให้ไม่ประมาทค่ะ ข้อที่สามมีพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยมได้นั้นก็หมายถึงว่าสามารถบวชบรรพชาและเข้าถึงพรหมจรรย์อันสูงสุดคือมรรคผลนิพพาน ส่วนในอุตรกุรุทวีปนั้นมีอายุเท่ากันคือ 1,000 ปีเป็นผู้มีศีลห้าเป็นปกติไม่มีทุกข์เพราะกามตัณหาและไม่มีความหวงแหน 3. บุพพวิเทหทวีปเป็นทวีปที่มีการรักษาศีลดีไม่มีการบรรพชา การประพฤติพรหมจรรย์ทั้งหลายนั้นไม่สามารถถึงที่สุดทุกข์ได้ ในอัปปรโคยานทวีปนั้นก็เช่นกันค่ะ สรุปได้ว่าทวีปที่เหมาะสมที่สุดแล้วในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์และอายุก็จะแปรเปลี่ยนไปตามความเปลี่ยนแปลง เรื่องของคุณธรรมแห่งศีล ถ้ามีคุณธรรมแห่งศีลดี อายุก็ย่อมมีการเพิ่มพูนสูงขึ้น ในเวลาที่ทุศีลอายุก็เสื่อมไป ส่วนในทวีปทั้งสามนั้น อายุก็จะคงที่ คือบุพภวิเทหทวีปมีอายุ700ปี อัปปรโคยานทวีปมีอายุ500ปี อุตรกุรุทวีปอายุ 1,000 ปี ด้วยเหตุนี้ ชมพูทวีปจึงเป็นทวีปที่เหมาะสมที่สุดในการประพฤติพรหมจรรย์ถึงที่สุด 3. เปตคติ อสุรภูมิมี1 เทวะ มีเวปจิตติ สุภลี ราหุ ปหาระ สัมภรตี อยู่ใต้ภูเขาสิเนรุ วินิปาติกะ อยู่ในมนุษย์โลก ป่าเขาต้นไม้สาร บริวารของภูมิมัทธเทวดา 2. เปตคติ คือกาลกันจิกเปรต เวมานิกเปรต อาวุธิกเปรต ซึ่งเปรตนั้นก็เกิดจากบุคคลตอนที่อยู่ในมนุษย์โลก มักริษยาตรณี ไม่ให้ทานแม้ด้วยตน ยังห้ามพวกที่ให้ทานอื่นๆ เป็นคนเห็นแก่ตัว บุคคลเหล่านั้นย่อมเกิดในพวกเปรต 3. นิรยะ อยู่ในโลกันตริกานรก อยู่ระหว่างกลางเขต เชื่อมต่อของสามจักรวาล เปติวิสยภูมิ คือปรัตตูปชีวกะ ขุปีปาสิกะ นิชามะ ตันหิกะ กาลกันจิกะ อยู่ทั่วไปตามป่าภูเขา เหว เกาะ ทะเล มหาสมุทร ป่าช้า เป็นต้น ไม่มีที่อยู่โดยเฉพาะ 4. ติรฉานคติ คือ อัปปทะ ทวิปทะ จตุปทะ พหุปทะ คือสัตว์มีเท้าบ้าง ไม่มีเท้าบ้าง สัตว์สองเท้า สัตว์สี่เท้า และสัตว์มีเท้ามาก ไม่มีสถานที่อยู่โดยเฉพาะ และอยู่ทั่วไปในมนุษยโลก ทั้งที่เห็นได้ด้วยตา คือมังสจักษุ และที่ไม่อาจมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มีอยู่เป็นประจำ สัตว์เหล่านี้เป็นพวกที่ยังมีสัญญาสามประการไม่ขาดระยะ คือกามสัญญา โคจรสัญญา มรณสัญญา ส่วนธรรมสัญญานั้นหาได้ยากยิ่ง ก็ในสัตว์เดรัจฉานเหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายที่จะชื่อว่ากระทำการงานอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นกสิกรรมและโครักกรรมย่อมไม่มี สัตว์เหล่านั้นเคี้ยวกินหญ้าและใบไม้เป็นต้น เคี้ยวกินกันและกัน เคี้ยวกินสัตว์ที่มีกำลังน้อยกว่า เพราะฉะนั้นสัตว์เดรัจฉานนั้นจึงมีความกลัวตายไม่ขาดระยะ เพราะความกลัวตาย พวกสัตว์เดรัจฉานนั้นจึงแสวงหาที่ซ่อนแล้ว เคี้ยวกินอาหารในที่นั้นๆ พวกสัตว์เดรัจฉานนั้นกระทำปาณาติบาตจนตลอดชีวิต จึงบังเกิดในอบาย เป็นความจริง พวกนกแร้งย่อมกินพวกงู พวกงูย่อมกินพวกกบ พวกกบย่อมกินพวกแมลง พวกแม่สีหะ แม่เสือโคร่ง แม่เสือเหลืองและแม่โคแต่ละพวก คลอดลูกออกมาแล้ว เมื่อหาอาหารอย่างอื่นไม่ได้ อดกลั้นความทุกข์เนื่องจากความหิวไม่ได้ จึงทิ้งความรักลูกแล้วกินลูก ลูกที่วิ่งเข้าหา เพราะความรักแม่ หรือเพื่อจะดูดกินน้ำนม สัตว์บางพวกก็เกิดมาเดือดพล่านอยู่ในซากศพมนุษย์เป็นต้น หรือเกิดขึ้นในบ่อน้ำคลำมีกลิ่นเหม็น กินซากศพนั้นๆ แห้งตายไปเพราะความร้อนในร่างกายมนุษย์ มีหมู่หนอนประมาณ 80 ตระกูล บังเกิดอยู่ ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่คลอดลูกหลานของตนของหมู่หนอนนี้ ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่หากิน ร่างกายนี้แหละเป็นสถานที่นอน ร่างกายนี้แหละ เป็นศาลาบำบัดผู้ป่วยไข้ ร่างกายนี้แหละเป็นป่าช้า ร่างกายของมนุษย์นั้นจึงเป็นที่เกิดที่แก่ที่เจ็บและที่ตายของสัตว์เดรัจฉาน 5. นิรยคติ คือสัญชีวะกาลสุตตะ สังคาตะ โรรุวะ มหาโรรุวะ ตาปนะ มหาตาปนะ อวีจิ มหานรก8 ขุม มีพระยายมราชประจำประตูขุมละ4 ตั้งอยู่ในพื้นชมพูทวีประยะทางถึงขุมแรก 15,000 โยชน์ และแต่ละขุมก็จะห่างต่อกันไป ด้วยระยะทางเท่าเท่ากัน แต่ละขุมมีอุสธานรก คือ นรกคูด กุกกุละ สิมภริวนะ เวคตรณี ล้อมรอบ8 ทิศ ทิศละ4 และตามป่า เขา มหาสมุทร เกาะที่ไม่มีคนอยู่ นรกนั้นมีนรกขุมย่อยๆอีกมากมาย อย่างน้อยที่สุดคืออุสธานรก 128 ขุม รวมกับมหานรกเข้าไปเป็น 136 ขุม ในนรกเหล่านี้ไม่มีความเจริญใดๆขออัญเชิญพระธรรมในการพรรณนาพุทธเขต3จากชินารังกาลาดีกามากล่าวร่วมด้วยในที่นี้ว่ามีผู้ทักท้วงว่าอายุของพวกสัตว์นรกมากเหลือเกินอายุของพวกเทวดาน้อยเหลือเกินผลแห่งบาปเท่านั้นมากผลแห่งบุญน้อยหรืออาจารย์ผู้เฉลยกล่าวว่าไม่ใช่อย่างนั้นผลแห่งบาปและบุญทั้งสองมากเหมือนกันมีเหตุอย่างหนึ่งหากถามว่ามีเหตุอะไรก็ตอบว่าก็บุคคลคนหนึ่งถวายทานรักษาศีลเจริญเมตตาจนตลอดชีวิตแล้วเกิดในหมู่เทวดาพวกใดพวกหนึ่งเมื่อบุคคลนั้นเกิดในหมู่เทวดานั้นย่อมมีกามราคะแรงกล้าเพราะมีทิพยสมบัติและความสุขมากเนื่องจากมีสมบัติมากบุคคลนั้นจึงถือตัวอย่างยิ่งยกย่องตนเป็นคนที่มากไปด้วยความริษยาและความตระหนี่ต่อแต่นั้นกุศลจิตของบุคคลนั้นก็น้อยลงแม้ถ้ากุศลจิตจะพึงเกิดขึ้นสถานที่ที่ควรจะให้ทานหรือรักษาศีลก็ไม่มีฟังแล้วก็ยิ่งเห็นชัดใช่ไหมคะว่าการไปเกิดในเทวโลกนั้นที่เสวยกามคุณ หากเราไม่มีกุศลจิตที่ปรารถนาจะออกจากกามอย่างแท้จริงแล้วยากนักนะคะที่จะเพิ่มพูนกุศลได้เพราะฉะนั้นบาปธรรมเหล่านั้นเมื่อเกิดขึ้นในสันดานของตนย่อมยังบุญกรรมที่ทำไว้ในกาลก่อนให้สิ้นไปดุจก้อนเหล็กที่ถูกขัดสีไม่มีกุศลธรรมที่ให้กำลังสนับสนุนเพราะฉะนั้นบุคคลนั้นจึงมีอายุน้อยถ้ามีบุญอย่างอื่นที่บุคคลนั้นได้กระทำไว้การก่อนซึ่งยังไม่ให้ผลอยู่มากบุคคลนั้นจะเกิดในเทวโลกอื่นซึ่งจากการที่เราศึกษาในเถระและเถรีอปทานนั้นน้อยท่านนะคะที่จะเลื่อนจากเทวโลกชั้นดาวดึงส์ไปดุสิตไปนิมมานนรดีและปรนิมมิตตสวัตตีเราฟังตรงนี้แล้วก็เป็นเรื่องสนับสนุนว่าไปสู่เทวโลกแล้วจะกลับมาเกิดในสุคติภูมินั้นยากจริงๆค่ะบุคคลหนึ่งกระทำบาปมีปาณาติบาตเป็นต้นมากย่อมเกิดในมหานรกทุกขเวทนาอย่างหนักย่อมเกิดขึ้นจนบุคคลนั้นทนไม่ได้เมื่อบุคคลนั้นไม่สามารถอดกลั้นทุกขเวทนานั้นความลำบากอย่างหนักย่อมเกิดขึ้นบุคคลนั้นย่อมโกรธตน ตนเองย่อมเสียใจด้วยคิดว่าเรากระทำบาปไว้หนอ เราไม่ทำตามคำของเหล่าบัณฑิต เรายังโภคะที่ตนได้มาให้พินาศไป ยกย่องตน ถือตน ได้กระทำบาปมีปาณาติบาตเป็นต้น เราไม่สามารถที่จะใช้โภคะเช่นนั้นให้ทาน กระทำการบูชา หรือรักษาศีลได้ เช่น การถูกด่าว่า หรือการถูกกระทบกระเทียบก็เป็นที่ตั้งของปาณาติบาตได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นหากไม่มีความเข้าใจในธรรมะแล้ว จึงเป็นเหตุนำมาซึ่งความบาป ปฏิฆะชวนะ คือชวนะที่เป็นไปในโทสะเกิดขึ้นไม่ขาดระยะ เนื่องจากเขามีทุกข์เป็นอารมณ์ ย่อมค้ำจุนให้กำลังสนับสนุนบาปที่เขากระทำไว้ในกาลก่อน เพราะฉะนั้นบาปของเขาย่อมเพิ่มขึ้น ย่อมให้เขามีอายุยืนยาว หลังจากนั้นเมื่ออายุในนรกนั้นสิ้นไป บาปธรรมมิใช่น้อย คือบาปอย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งอีก ย่อมเป็นประดุจจะขอโอกาส ก็บาปกรรมที่ยังไม่ได้ให้ผล อันใดที่มีอยู่ บาปกรรมนั้นก็ไม่ให้เขาเบาใจ แก่บุคคลผู้กระทำปาณาติบาตนั้น แม้ชั่วระยะกาลเพียงดีดนิ้วมือ ย่อมโยนลงในมหานรกขุมอื่น ก็เมื่อประสบกับคติวิบัติ บาปที่เขากระทำไว้ในสังสารวัฏเป็นอเนกชาติ ก็มารวมลงในที่เดียวกัน เมื่อกรรมอย่างหนึ่งสิ้นไป บาปกรรมไม่ใช่น้อย คือบาปธรรมอย่างอื่น อย่างอื่นอีก ย่อมเป็นประดุจจะขอโอกาส เพราะเหตุนี้อายุในอบายจึงมากยิ่ง แท้จริงส่วนสำคัญอย่างยิ่งก็คือ บาปทุกบาปที่ทำไว้ในสังสารวัฏ เมื่อเหตุบาปที่เราอยู่ในนรกไม่มีโอกาสสร้างเหตุบุญใดๆเลย คือไม่มีโอกาสที่จะทำเหตุแห่งกุศลใดๆ ซึ่งเป็นไปในประโยคะสมบัติได้เลย บาปต่างๆที่มีมากมายเป็นอเนก หาเบื้องต้นไม่เจอในสังสารวัฏจึงขอโอกาสมารุมกระทำกิจ พระบรมศาสดาจึงตรัสเตือนเอาไว้ใช่ไหมคะว่า อย่าให้ตกลงไปสู่โลกที่ชั่ว เพราะเมื่อตกไปแล้วจะมีโอกาสขึ้นจากโลกที่ชั่วเหล่านั้นมาสู่ความเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกนั้นแสนยากเหลือเกินค่ะ เพราะในที่เหล่านั้นไม่สามารถที่จะทำให้กุศลจิตเกิดขึ้นได้ ในมหานรกทั้ง8ขุมนั้นมีอุสธานรกอีก16ขุม รวมทั้งหมดจึงเป็น128ขุมและบวกมหานรกเข้าไปอีก8ขุมใหญ่จึงเป็น136ขุมดังที่กล่าวไปแล้วค่ะท่านก็บรรยายรายละเอียดไว้มากมายในเรื่องนรกค่ะซึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งบนบัลลังก์เดียวย่อมทรงเห็นนรกทั้งหลายแม้จะปกปิดด้วยแผ่นดินด้วยทิพจักษุดุจทรงเห็นผลมะขามป้อมบนฝ่ามือด้วยประการฉนี้สมดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่าเรานั้นเห็นหมู่สัตว์ผู้กำลังจุติกำลังอุบัติทั้งชั้นต่ำและชั้นสูงงามและไม่งามเกิดดีและไม่ดีด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์เรารู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่าสัตว์ที่ประกอบกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตกล่าวร้ายพระอริยะทั้งหลายมีความเห็นผิดและชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นผิดพวกเขาหลังจากตายแล้วจะไปบังเกิดในอบายทุกขติวินิบาตนรก ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจวาจานี้ขอหม่อมฉันทั้งหลายเป็นผู้ได้โอกาสในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ด้วยพระพุทธเจ้าค่ะขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ